จิตใจน่ะเป็นศูนย์รวม ของความรู้สึกนึกคิดทั้งมวล เป็นบ่อเกิดแห่งคำพูดและการกระทำ ปกติใจของคนเหล่านั้นน่ะ จะใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นประภัสสร แต่ว่าเมื่อมีกิเลส คือโลภะโทสะโมหะ เข้ามาครอบงำ ใจดวงนั้นก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เปรียบเสมือนกับน้ำซึ่งมีปกติใสสะอาด แต่ขุ่นมัวไปก็เพราะมีสิ่งเจือปน ถ้าอยากให้น้ำกลับใสดังเดิม ก็ต้องทำให้สิ่งที่เจือปนอยู่นั้นตกตะกอนเสียก่อน ใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็ต้องเจริญภาวนา ทำใจให้หยุดให้นิ่ง เพื่อขจัดกิเลสอาสวะ ที่ปนเป็นให้หมดไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทานสูตรว่า คนผู้ตระหนี่ มักกลัวความยากจน จึงไม่ให้อะไรอะไรแก่ผู้ใดเลย ความกลัวยากจนนั่นแหละ จะเป็นภัยแก่คนผู้ไม่ให้ คนตระหนี่ ย่อมกลัวต่อความอดอยากข้าวและน้ำ ความกลัวนั่นแหละ จะกลับมาถูกต้องคนพาลทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า การจะสังเกตว่าใครน่ะเป็นคนตระหนี่ เขาไม่ได้วัดกันตรงที่เป็นคนรวย หรือยากจน เป็นกลุ่มชนชั้นสูง หรือชนชั้นกรรมาชีพ แต่ดูที่จิตใจที่งดงาม และการบริจาคทาน ด้วยจิตเคารพเลื่อมใส คนที่ไม่ตระหนี่เพราะมองเห็นประโยชน์ ที่จะบังเกิดขึ้นทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จึงรักในการให้เป็นชีวิตจิตใจ คนเช่นนี้ความตระหนี่ครอบงำจิตใจไม่ได้ ถ้าจน ก็สามารถพลิกผันชีวิตให้ร่ำรวยได้ด้วยบุญ หรือถ้ารวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป กระทั่งรวยข้ามชาติ แต่คนตระหนี่นะมองภพชาติหน้าไม่ออก จึงมุ่งหน้าสะสมและใช้จ่ายทรัพย์ ไม่มีความคิดที่จะบริจาคเลย ถ้ารวย ก็รวยเพราะกินบุญเก่า รวยชาติเดียว แต่ต้องจนอีกหลายชาติ สำหรับวันนี้นะ เราก็มารับฟัง วิธีแก้ความยากจนข้ามชาติ ของมหาทุกตะกันต่อนะจ๊ะ ว่าเขามีวิธีการอย่างไร เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาทุกตะ ออกปากรับคำที่จะเลี้ยงพระภิกษุรูปหนึ่ง ในจำนวนภิกษุ 20,000 รูป และก็รีบกลับบ้าน ไปชักชวนศรีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ให้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระสักองค์หนึ่ง ภรรยาก็ไม่ขัดข้อง และกล่าวอนุโมทนาว่า พี่คิดถูกแล้ว เมื่อชาติก่อน เราไม่ได้ให้อะไรอะไร ชาตินี้จึงต้องเกิดเป็นคนยากจน เราทั้งสองคนออกไปทำงานรับจ้าง และจะต้องสามารถหาอาหาร มาถวายพระได้อย่างแน่นอน ฉันขออนุโมทนากับพี่ด้วย ว่าแล้วทั้งสองคนก็มุ่ง ตรงมายังบ้านเศรษฐี เพื่อขอรับจ้างทำงาน มหาเศรษฐี เห็นมหาทุกตะ มาขอรับจ้างทำงาน ก็เลยถามว่า เธอจะทำอะไรให้ฉันได้บ้างล่ะ มหาทุกตะก็ตอบอย่างนอบน้อมว่า ท่านเศรษฐี จะให้ทำอะไร ผมก็ทำหมดนั่นแหละครับ มหาเศรษฐีบอกว่า ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ฉันจะเลี้ยงพระ300 รูป เจ้าจงมาผ่าฟืนเถิด มหาทุกตะดีใจมากที่ได้งานทำ เมื่อได้มีดไปแล้วก็ตั้งท่าถกเขมร อย่างเอาจริงเอาจัง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ใช้ทั้งมีดและขวานผ่าฟืนไป อย่างกระฉับกระเฉงมากทีเดียว เศรษฐีสังเกตเห็นว่า มหาทุกตะ กระตือรือร้นเป็นพิเศษ จึงถามว่า วันนี้ดูเธอขยันทำงานเหลือเกิน ไม่ทราบว่าเธอไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหน จึงขยันเป็นพิเศษ มหาทุกตะก็บอกให้นายทราบว่า กระผมกำลังปีติ ที่จะได้เลี้ยงพระรูปหนึ่ง จึงตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะนำอาหารที่ท่านเศรษฐี เมตตามอบให้นี้น่ะ ไปจัดถวายพระ เศรษฐีฟังแล้วก็อนุโมทนาในความตั้งใจดี ของมหาทุกตะ ที่จะบริจาคมหาทานบารมีในครั้งนี้ ฝ่ายภรรยาของมหาทุกตะ เข้าไปขอทำงานกับภรรยาเศรษฐี นางได้รับหน้าที่ ในการตำข้าว และฝัดข้าว ทำไปก็ปลื้มปิติใจไป จนภรรยาเศรษฐีสังเกตเห็น จึงถามสาเหตุว่า ทำไมจึงร่าเริงผิดปกติ นางก็เล่าเรื่องที่ได้รับเลี้ยงพระให้ฟัง ภรรยาท่านเศรษฐีก็อนุโมทนาชื่นชม วันนั้นทั้งวัน มหาทุกตะ และภรรยา ได้ช่วยกันรับจ้างทำงานที่บ้านเศรษฐี เพื่อหาเงินมาซื้อภัตตาหารเลี้ยงพระ หลังจากเสร็จงานแล้ว ท่านเศรษฐี ก็ได้ให้ค่าแรงเพิ่มเป็น2 เท่าด้วยความเลื่อมใส ใจของคนเรานี่นะจ๊ะ พอคิดที่จะให้ ก็ยิ่งจะได้กลับคืนมา ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ทั้งสองภรรยาสามีก็ยินดีร่าเริงว่า ได้ไทยธรรมแล้ว ตกเย็นก็กลับบ้านพักผ่อน รุ่งเช้าภรรยาก็ รีบลุกขึ้นมาจัดแจงอาหาร ส่วนมหาทุกตะ ก็ไปเก็บผักที่แม่น้ำ ชาวประมงยืนทอดแหอยู่ ได้ยินเสียงร้องเพลงด้วยความรู้สึก สบายอารมณ์ของมหาทุกตะ ก็เลยตะโกนถาม พอรู้ว่ามหาทุกตะจะเลี้ยงพระ ก็มีจิตเลื่อมใส ขอร่วมบุญด้วย โดยการมอบปลาตะเพียน4 ตัวที่เก็บเอาไว้ เมื่อมหาทุกตะ กำลังถือปลากลับมาบ้าน บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะ ก็ได้แสดงอาการร้อน ท้าวเธอทรงตรวจดูมนุษยโลกโดยทิพจักขุ ก็ทราบว่า มหาทุกตะ จะถวายภัตตาหารแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เนื่องจากอาหารของมหาทุกตะ ไม่ค่อยประณีต พอที่จะถวายพระบรมศาสดา จึงดำริว่า ถ้ากระไร เราควรไปบ้านของมหาทุกตะ ทำหน้าที่เป็นพ่อครัว ก็จะได้บุญอีกส่วนหนึ่ง ว่าแล้วก็จำแลงกายเป็นมานพหนุ่ม ได้ไปที่บ้านของมหาทุกตะ บอกว่า ตัวเองรู้วิชาปรุงอาหาร ให้มีรสเลิศรสอร่อย ใครได้รับประทานแล้วก็จะติดอกติดใจกันทุกคน มหาทุกตะก็ดีใจว่า มีคนจะมาช่วยทำครัวให้ เพราะตัวเองและภรรยาก็ไม่ได้มีความรู้ ในเรื่องการทำครัวสักเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมานั้น อาหารที่รับประทานแต่ละมื้อ ส่วนมาก ก็ไปเที่ยวขอเขากินประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น การจะทำอาหารที่ประณีตถวายพระนั้น ไม่เคยเลย แต่ก็บอกหนุ่มคนนั้นว่าตัวเองน่ะ ไม่มีเงินค่าจ้างให้หรอก พระอินทร์ก็บอกว่า หากท่านจะทำอาหารถวายพระ เราไม่ขอรับค่าจ้างก็ได้ แต่ก็ขอให้เราเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ท่านได้ทำไปก็แล้วกัน มหาทุกตะก็ดีใจมาก รู้สึกว่า หากตัดสินใจจะทำความดีอะไรสักอย่าง สิ่งไหนที่เคยคิดว่าเป็นปัญหา ก็ไม่มีปัญหา จึงรู้สึกปลื้มใจตลอดเวลา ว่าแล้วก็เชิญหนุ่มแปลกหน้าผู้ใจดี เข้าไปทำอาหารในครัว ส่วนตัวเองก็ขอตัวไปนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน ในเช้าวันนั้น ผู้นำบุญได้ไปกราบนิมนต์ภิกษุ ให้ไปรับภัตตาหาร ตามบ้านหลังต่างๆตามบัญชีรายชื่อที่ได้จดเอาไว้จนหมดสิ้น ไม่ได้แบ่งไว้ให้แก่มหาทุกตะ เมื่อมหาทุกตะมาขอรับพระก็ไม่มีให้ ทำให้มหาทุกตะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เสมือนหอกที่คมกริบแทงที่หัวใจ หมดเรี่ยวหมดแรงทรุดกายลงนั่งกอดเข่าร้องไห้ วิงวอนขอแบ่งพระสักรูปหนึ่งจากเจ้าภาพทั้งหลาย มหาชนเห็นอาการเศร้าโศกของมหาทุกตะแล้ว ก็สงสาร พากันตำหนิผู้ชักชวนเข้ามาทำบุญ ว่าท่านได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว ที่ลืมแบ่งพระภิกษุ ให้มหาทุกตะ ทุกคนต่างก็พากันสงสาร สงสารก็สงสารแต่ก็ไม่มีใครยอมแบ่งพระภิกษุให้ เพราะเสียดายบุญที่ตนจะได้รับ บัณฑิตผู้นั้นรู้สึกละอายใจมาก ได้กล่าวขอโทษ และแนะนำเขาว่า สหาย ยังมีพระผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่เหลืออยู่อีกรูปหนึ่ง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าท่านมีบุญ พระองค์ก็คงจะรับอาราธนาเป็นแน่ มหาทุคตะ แม้รู้สึกว่า ตัวเองเจอปัญหาใหญ่ขึ้นทุกขณะ ตอนนี้มีศรัทธา มีไทยธรรม แต่ไม่มีพระมาเป็นเนื้อนาบุญ ส่วนพระบรมศาสดานั้นเล่า ก็ทรงมีอุปถากซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากมาย การที่พระพุทธองค์จะรับนิมนต์เรา ผู้ไม่มีชื่อเสียงเลย แถมเป็นคนยากคนจนซะอีกเนี่ยก็คงเป็นการยากเหลือเกิน แต่ว่าในใจนะมันได้ยอมสิ้นหวัง จึงมุ่งหน้าไปที่ประตูพระคันธกุฎี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรุดเข่าลงร่ำไห้ และก็ทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเมืองนี้น่ะ คนที่ยากจนกว่าข้าพระองค์น่ะไม่ได้มีอีกแล้ว ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสงเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ส่วนว่าพระบรมศาสดา จะรับนิมนต์หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงต้องมารับฟังกันต่อในวันต่อไปนะจ๊ะ สำหรับข้อคิดในวันนี้ก็คือว่า ทุกก้าวย่างของชีวิต ก่อนจะพบกับความสำเร็จนะ มักจะต้องเผชิญกับอุปสรรค เราเป็นยอดนักสร้างบารมี ต้องเอาชนะปัญหา และอุปสรรคนั้นให้ได้ เหมือนเรือที่ต้องฝ่าคลื่นลม เมื่อสามารถฝ่าคลื่นลมมรสุมมาได้ ก็สามารถเข้าจอดเทียบท่าได้สำเร็จ เมื่อตั้งใจจะทำความดีอะไรแล้วเนี่ยอย่าได้หวั่นไหว ต่อปัญหาและอุปสรรคทั้งผอง อุปสรรคน่ะมีไว้ให้ข้าม และปัญหา มีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ถ้าเราเอาชนะปัญหาด้วยปัญญาได้ ก็จะพบกับความสำเร็จ ขอให้ลูกทุกคน มองไปที่เป้าหมาย และเพียรพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์